สบายดีและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อภายในต่างประเทศภายใน ลาวไทยนะพี่น้องเนาะมากินตำเมี่ยงนำกันเด้อพี่น้องก็มีหมักหมูเด้ ตำเมี่ยงหัวเชียงไข่พี่น้องเอ้ยหมักถั่วแห่มันก็บ่มีเลยยามนี้เนาะ ก็เลยเอาใบผักยมมากินป้ากินตำเมี่ยงเด้อ
มาชม
ว่าอันนี้กินมาละมุด
ห่านเอาคนเด้อ
กินตำบักงิ้ว
นั่นใส่มักเดือ
ใช่ทันเดียว
เออสะบัด
อาเปมาแม่
เอาเหมาะเจาะแท้พี่น้องแม่น้องแกบุ้มก็บ่ได้ฮู้ได้ว่ามีมักเดือเนาะ
น่ะ
มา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 กินนำกันนี่
เปมาแม่
ไอ้ร้านในมักโม่น่ะ
โดดเลยได้เกลือฉันหัวไข่
พี่น้องเอ้ยมักเดือก็มีพี่น้องเฮาตำมะขามดิบใส่เลยได้นี่นะ
เลอะ
พาอยู่ในยายบ่
บาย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 
ไหวไปหมดไหวไปเลย ยองเอ้ยกินตำเมี่ยงเด้อยอง
มาตำเมียง มาจังไข่ มาจังไข่มันเบื่อ
มาเถอะ
มา
ตัวเอา
หมักหมูด้วย
ยอมา
มาแล้วมากินนำกันเด้อ บ้าทุกคนมา ตำหุ่งกินดูแล้วก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่
มันขั้นมันล่ะ
<laughs>
ดีฮะ ต้องเหมือล่ะ
กินดุเลยก็บ่เลยบ่กิน บ่ได้กินแต่โดนละตำเมี่ยง กินนำกันเด้อพี่น้อง
น่าจะว่า
สุคู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเท้าเป็นอะไรกินเบิ่งได้แซ่บอยู่บ่เดียวนี้ ฮะ
กินอิ่มเลย
ถ้ามันลงมาเจ้ากัน
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูร้านกะตั้งคากอกมาใส่กะไหลน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาหวัดดีค่ะนะลูก
ยังบ่ทันได้กินเลยแม่น้องแกบุมนี่
ทูจ้าก่อนนะหวัดดีป้าลุงก่อน หวัดดีป้าลุงกินน้ำกันเด้อว่าฉันมักแตงโม
สวัสดี แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ เป็นอะไรตามเมียงเนาะเป็นอะไรเอากินกิน
เมียมังเดือเมียมังเดือ
มีมักเดือเพิ่นบ่ฮู้จักดอกเงาะบ้านเพิ่น
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เคยกินบ่ ให้เพิ่นบอกนะมา
เฮาบ่ได้ฮู้ได้ว่ามีบักเดือเฮาไปตาม
อยู่ไส
จังไดจะเอามาใช่บ่
อันป่าอ่านมา
กินก่อนอ้อยกินก่อน เด็กกับไปสองตะหึงเลยนะ
แม่เนี่ย
น้อง ผมเผลอ
กินข้าวกิน
อยู่บนช่องก็ดีจน
โอ้ถูจ่า
ทั้งที่เสียงมันเล่าอยู่
มาเด้อกินน้ำกันเด้อป้าลุงบอกให้มาลูกกินหมักแตงโมเด้อค่ะ แซ่บเย็นๆอากาศร้อนๆนะฉันเอาบอก
แซ่บหลายพี่น้อง
อยู่สุดเด้อ
เพิ่น
คือการจำกู
มันสิเจ็บจุ
เจ้าถือแพร่หรอยังก็เดี๋ยว
มันจะแต่ง
ร้านร้าน
น้ำมันเละ
เอาออกนะ
ตัวเห็ดเจ้าของโอชา
อืม
เดี๋ยวไปแต่ง
เรียวแล้วบ่
ข้าว
อืมอืม
เมื่อแล้ว
คนเห็นรถเห็นล่างคนให้แต่งแก้มาเป็นหมอได้ก็ส่งหมอเลย
อืม
โอ้แซ่บ
หับโชคหับลาบ
อืม
พอดีปลาลุงเพิ่น
ตามที่มุมเสือนะ
ว่าให้เป็นล่ะว่าให้เป็น
อืม
อืม
ว่าให้เป็นลูก แต่บ้านนี้ป้าลูกนะ ป้าจะบุ๊
ไม่มากิน
แบบเข้าปากมัน
แม่นหมักโมกราบลูกกราบไป
มาลูกมา
อย่าพาว่าอย่าอักไปเห็นกิน
เบิดเท่านั้น
นอนถา
โอ้ยเราบ่ได้กินพวกข้าม
แต่ก่อนละหมากได้กินกับข้าวหรือสุดยอดเลยแหละจนเอามากินกับข้าวอยู่เฮือนอีกจำเลย
อืม
ก็กินข้าวอิ่มแล้ว
สุดยอด
แล้วกินข้าวอิ่ม
อยากกินอยู่ลูก
ว่าหันไปทำงานมาผัดหิวข้าว
ทำงานยัง
เจ้าภาพบริย่อข้าว
เต็มป้าเขา
เลือกเอาเอง
เต็ม ไม่บอกกิน
มันเป็นเหือพร้อมได้
กินไหมอ่ะ
มันลงแล้ว
ซ้อมมา ยองยองอย่าดื้อล่ะ
หนูอาตีแล้วลูก
สามเท่านี้ได้กิน รอบแรกนั่น
เรากินตามก้นนี่แหละยัดกระเพาะขึ้นแล้วบอกกิน
รอบแรกกินตำงิ้ว
ว่าทำไม
เอาทีละอันลูก
รอบสองกินแบบ ต่อยมด
ตำ ตำห้อง น้ำหมดอะไร
ต่อยแป้งมา
อืม
โอ้เพื่อนเขาเนอะ
อืม
โอเค
อืม
ไปรอบสามอ่ะ
รอบสามรอบสี่จังไหนกินข้าวแรง
อืมก็หลับทาน
เดียว
เอ้าบ่เห็นบอลตัวเล็กอยู่ในคันน้ำมนต์เอามาซื้อมาเบิ่งเหล็ก
ฮะ
ในคันน้ำมนต์เนาะ
เดี๋ยวนี้
เอาที่มองเพิ่นน่ะนะฮะให้เด้อเห็นอยู่บ้านเนาะข่อยฮะ เอาอาจารย์เฮ็ดให้ข่อยหันตอนเฮาแต่งงานหันก็ให้ไปโตโลด
ลูกว่ายคนกินอย่าเห็นนะนั่น
ไปเห็นดื่มใช้กับมัน
หึ
ไปเบิ่งใช้กับมัน
ในคันน้ำมนต์นะได้มองเพิ่นจุดเทียนเด้ตอนเพิ่นสูดฮะ
น่าเผื่อความกินไว้เหรอ
เอาขอมาละ
ย่างจะเอาคัดมากับน้ำคอยได้เทียนให้
นี่พี่ดาวเอ้ย
ลืมให้แม่เลยเบิ่งเนาะ
คอยกับพุทโธพุทธายากเบิ้งเอา เอ๊ะ
ไม่อยากกินนะลูก
คุณยายเนี่ยไวไวเบิดคืน เบิดเมื่อเบิดคืน
อืม
ไอ้แต่มันบอกข้างแห้งสิให้
เอาเต้น
เดี๋ยวไปเข้ากลางบ้าน
เราไปได้ข้างแล้วห้องมืดมือมืดคืน
นั่นแหละเนี่ย
คือเราแต่งค่ะ
เจ้าคือบ่มาแน่เมื่อคืน มาแรงมาเด้อ เห็นบ่
คือบ่แต่ง
ไปพักกันเนาะ
เขาก็บ่มีพายุไปคนละทางแต่งเลย
มาแรกซะก่อนจ้ะ
บอกถ้าพอกิ๊กมาก่อน
ลองแต่งได้เราทรมานมาแต่
แต่ง
ลองเบิ่งว่า
แต่งคันใหม่
มันง่ายแบบ แล้วก็ไป
ไปครอบ
แซ่บแห้งพี่น้องจะมาว่าบ่ว่า
หืม
ว่าแซ่บแห้งเหรอ
ในรักบ้านไป
บ่เกี่ยวดอกยาย
มาลานกับมุ่นปึ่งเลยบ่
หมด
กินมันอิ่มแล้วเด้อจ้า โอ้ยบักล่านี่ซะบักกระดอกกระเดี่ยแท้ล่า <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมือไปซูนกล่องวางไหน แม่น้องแก้มบุ๋มกับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องเอ้ย
พวกปลาเนี่ยอย่าดันอย่าดันไป
ว่าสิออกหน้าก็รถตายคือว่านะพี่น้อง เผาย้ายบนมืออะไรมื้อนี้
ไปไปยังง่วง
เออ เฮาสิขึ้นกินต่อนะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ลงเนี่ยสิมาหื้อหื้อใช่ฮะ
อิ่มแล้วก็ อิ่มแล้ว
ขอบใจขอบใจ
เหลือเขาจะเอามาแต่หน้านะเลยหยาปลาเงินเนาะ
บ่
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆแซ่บ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยังไปเบิ่งเบิ่งไอ้แม่สิกินนี่
ที่ก็ขาดนี้
เอาขึ้นมา
ปลาคาช่อง
นี่คือหมักเดือพี่น้อง หมักหัวจัวน้อย
นั่งเบิ่งแม่สิมั่ม
อืมอืมอืม
เอาไปเข้าไปดูที่
จะเห็ดแล้วได้สัญญา
นั่นแล้วจังว่า
เนาะ
มันบดงอสองสามตัว
อืม
เดี๋ยวไป บ่เห็นเช้ายังคือเก่า
อืม
เบิ่ง ไผฮะ
อันเยอะ
เป็น
อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ใบบางยุ่มจนปลาเลย อืม
ฮะ
อืม
ทำตัวนั้น
ใหม่เนาะ ตอนลูกคนหลานแล้ว
แล้วเรา
เนี่ยก็
บ่เป็นเนาะกับผู้ชายแม่ลูกก็มีแต่ผู้เด็กหน่อยบ่ผู้ใหญ่หั้นนะบ่โตจักมักจีซัง แต่เรื่องทรมานนะเราทรมานเลยเมื่อคืนโอ้ยไผสิได้นอนนำเรา ยามแลยังว่าเนาะ มีแต่กึกกึกแล้วก็ซอยแม่แน่
บ่แรกค่ะที่มานอนนำ
ซอยแม่แน่หั้นนะ
ว่าเข้าไปก็เข้าไปก็กูให้
ยายเฒ่ายังยากเลยอีตนเรา เอา
อืมหวาน
เป็นอะไรนี่เลย
อยากเบิ่ง
เรียกสูบยานะ
ไอ้อย่างนั้นต้องเอาอันนี้มาจูดได้
บ่มีใคร
40แล้วเด้อ
พี่น้องคลิปนี้เราก็จะดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อป้าลุง
เนี่ยเออเพิ่นจักมาสวัสดี
ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี
อา สบายดีลูกอาสบายดีอาสบายดีป้าลุงก่อน
มาตอกกล้องเนาะ
อืม
เป็น
จ้า
พ่อนพ่อน
บีบไปซ้อน
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิจ่อยคนตื้อบ่ตื้อ
คลิปนี้ก็จะดำลาพาจากเลยสบายดีเด้อสุขุสุคน